สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ ก็ อ้างอิงตามลัคนานะครับ ท่านใดไม่ทราบลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบาย ไปดูคลิปวิดีโอผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตา10ลัคนาส่วนตัวให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ สำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษนี่เรื่องแรก ที่จะต้องเตือนชาวราศีเมษให้ระวังนิดหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ ตลอดเดือนกันยายนนี้เลยระวังอุบัติเหตุมากๆนะครับ หลายคนอาจจะมีเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้แล้วในช่วงเดือนสิงหาคม ใครที่มีเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องระวังอีกมากๆชาวราศีเมษมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ เจ็บป่วยกระทันหันผ่าตัดเลือดตกยางออกอะไรต่างๆเนี่ยจะมีเกณฑ์ตลอดเดือนกันยายนนี้ นะครับ ชาวราศีเมษไประวังนิดหนึ่งหรือว่าใครมีเวลาก็ จะไป ซื้อโลงศพบริจาคหรือว่าไป บริจาคโลหิต เพื่อเป็นการแก้เคล็ดก็ได้ หรือว่า หลายคนก็อาจจะไปทำศัลยกรรมอะไรต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็ทำได้เลย ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดตัวเอง ไปทำศัลยกรรมหรือทำฟันขูดหินปูนนะครับ ถ้าใครจะทำศัลยกรรมก็ติดต่อ ถ้าต้องการฤกษ์ดีๆก็ติดต่อมาหาซินแสเนี่ย เดี๋ยวจะออกฤกษ์ดีๆให้ไปนัดหมอทำศัลยกรรม สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงการงานนะ การงานของชาวลัคนาราศีเมษ ช่วง เดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเข้าสู่ภาวะของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ใครจะเริ่มต้นอะไรหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่อะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน เชิญได้เลยนะครับ เป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีในเดือนกันยายนนี้ จะเริ่มต้นงานใหม่หรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเดือนที่เหมาะมาก เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไปได้เลยนะครับ เป็นเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆของงาน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงาน รวมถึง ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานต่างๆ มองหางานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ดีมีโอกาสดีในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ มีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนยกย้าย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เกณฑ์โชคเกี่ยวกับการงานถือว่า ค่อนข้างจะดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ให้ระวังนิดหนึ่งครับเดือนกันยายนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีเมษดาวพุธจะโคจรเสียกับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษต้องพูดน้อยๆนะครับแล้วก็ระวัง เรื่องปัญหาขัดแย้งอะไรต่างๆ กับ คนรอบข้างด้วยนะครับมีปัญหาอะไรให้เงียบๆนิ่งๆไว้จะดีที่สุดให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาให้มากแล้วก็พูดให้น้อย จะเป็นดีระวังปัญหาเรื่องการขัดแย้งอะไรต่างๆกับคนรอบข้างนะครับแล้วพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วเนี่ย ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาหรือการตกลงเจรจานัดหมายอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนให้ระวังมากๆนิดหนึ่งนะครับส่วนโชคทางด้านการงานนี้ถือว่ามีเข้ามาแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ส่วนเรื่องถัดไปก็จะเป็นดวงการเงินนะครับดวงการเงินของชาวราศีเมษ จากดวงชะตาเข้าสู่เดือนกันยายนเนี่ยดวงการเงินก็จะคลี่คลายดีขึ้นแต่ยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับเงินทองช่วงนี้ก็จะมีภาวะไปได้เรื่อยๆไม่ถึงขั้นติดขัดแต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับในเดือนกันยายนนี้ก็ ให้ประคับประคองทางด้านการเงินไปนะครับจะไปดีเดือนหน้าสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับส่วนเรื่องความรัก คนที่มีรักอยู่แล้วเนี่ยความรักช่วงนี้จะไปได้เรื่อยๆนะครับความรักไปได้เรื่อยๆก็ระวังปัญหาการขัดแย้งกันเรื่องความคิดหรือคำพูดอะไรต่างๆช่วงนี้ชาวราศีเมษดาวพุธเสียให้จำไว้เลยนะครับเดือนกันยายนนี้เนี่ยชาวราศีเมษดาวพุธเสีย ก็อย่าไปขัดแย้งมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะอะไรกับคนรักถ้าไม่มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ย ความรักก็ยังไปได้ด้วยดีนะครับส่วนคนโสดนี่เกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความรักใหม่อะไรต่างๆช่วงนี้ยังไม่มีนะครับยังเงียบ ให้ อดทนรอกันไปก่อนสำหรับคนโสดนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นการพยากรณ์ดวงการงานการเงินความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้นะครับกันยายนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานตั้งแต่ต้นเดือนไปพยายามเร่งให้ดีๆนะครับเดี๋ยวเรื่องดีโชคเรื่องงานต่างๆมีเข้ามาสู่ชาวราศีเมษแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้กดติดตามไว้แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ